ไม่มีใคร อยากทำงานออกมา ชุ่ยๆ ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว คนที่มันมี passion ยังไงก็จะยังคงน่าทำงานด้วยเสมอ ผมทำดีที่สุดแล้ว ในหน้าที่ของผมเออยอมรับว่าผมไม่ไม่ได้ดูทั้งหมด แต่ส่วนตัวแล้วผมก็เคยทั้งเคยทั้งคุยกับพี่เอพี่เอมาเยี่ยมที่กองด้วย แล้วก็ พี่แอลด้วยผู้กำกับผมใช่ผมพูดได้ไม่เยอะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์นั้นเนาะ แต่สุดท้ายแล้ว ผมเชื่อเสมอว่า ไม่มีใคร อยากทำงานให้แย่หรอก เราคือคนทำงานนะ และ คืออาชีพเราคือสร้างรอยยิ้มอ่ะ ไม่มีใครหรือการที่เราสร้างรอยน้ำตาให้คนดูมันก็ต้องเป็นน้ำตาที่แบบเขาอินไปกับเรา แต่พูดได้แค่ว่าในฐานะคนทำงานด้วยกัน ไม่มีใคร อยากทำงานออกมา ชุ่ยๆหรือไม่มีใครอยากทำงานตัวเองไม่ดีหรอก ยิ่งแบบ ผมว่า passion is king อ่ะ คนที่มันมี passion ยังไงก็จะยังคงน่าทำงานด้วยเสมอ และทุกคนไม่มีใคร perfect คนเรามีข้อดีข้อเสียผมเองก็มี ทุกเรื่องมันมีจุดพีคของตัวเองแหละครับ แต่จุดพีคมันอาจจะไม่เท่ากัน ใครจะรู้ผมอาจจะเป็น จุดพีคของเรื่อง ที่ผมอาจจะ
เปลี่ยนก็ได้
ไม่รู้อะความสนุกของอาชีพผมมันคือ ผมกำลังทำ จินตนาการของตัวเองออกมาเป็นภาพ แล้วไปสู้กับจินตนาการของคุณ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ จากคมชัดลึกออนไลน์ด้วยนะคะ